ให้เสมอนั่งกินน้ำกันก่อน
ครับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้แอดเดินทาง ไปหนองคายนะครับ ไป ทำบุญนะครับ พี่น้อง FC วัดหลวงพ่อพระใสกับพ่อแต้มกับเบาแหลม ครับ ครับสวัสดีครับเบาแหลมพ่อแต้ม
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เลยมาแวะกินข้าวนะครับ พี่น้อง FC เบิ่งแนวอยู่แนวกินนะพี่น้อง
เสี้ยนนาดีก็บ่บอกพริกมานำ
โน้บักพริกมันใหญ่
นั่นน่ะ
ครับเมนูมื้อนี้ขาดบ่ได้ก็คือ
โอ้พริก เหี่ยวขึ้นอย่างไรใช่ไหม
จุนะครับกับลาบส้ม
เนื้อสิงโต
ความขมเนาะครับเนาะ ครับ ครับพากันแวะกินข้าวซะก่อน นะครับจังค่อยสิเดินทางต่อ
ครับพ่อเพชร
ครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ
ฮะ
เป็นช่วง
เออฮอดแล้วฮอดแล้วแต่ว่า
มื้อวันหยุด ครับสวัสดีครับ
ฮอดบ้านเจ้าของนี่ล่ะพามาแวะกินเขาวอยู่ดิ
ถ้าเป็นช่วงมื้อวันหยุดเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ ครับ ญาติพี่สาวน้องสาวพ่อแต้มนะครับเพิ่นมาต้อนรับ
ไปแล้วเหรอไปฮอดแล้ววะ โอ้ ว่า
มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง FC
ยัง
ครับมากินข้าวเช้านำกันนะครับ
กินยัง
กินยังไงกินน้ำกันนี่นะเจ้ากินยังขอยกินได้เบิด
ครับมานั่งครับ
กินได้หมดเลย
อืม เจ้ากินยังขอยกินนั่นแหละเอาเถอะ
ขออยากตัวก่อน
โอเคโอเคพ่อเพชร
เอาเดี๋ยวเด้อเบาแหลม
ครับ
เว้ากับพี่น้อง FC ก่อน
หาตามสบายเลยครับ
ครับเอาเมนูมื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิกลับกล่องสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมไปนำกันนะครับ
อ่าอ่า เออบ้านรัตโมง
ครับ เอาเมนู ก็มี
น้ำ
ทอดเนื้อแดดเดียวนะครับพี่น้องแล้วก็
เขาเอาไว้นี่ละไม่อยากเอาตัว
น้ำกิน
แจ่วเมืองหนองคายนะครับแจ่วเมืองหนองคายนี่เพิ่นว่าแซ่บเด้อพี่น้อง ครับแจ่วขมนะครับเนาะแล้วก็ ชุดจุนะครับแล้วก็ลาบก้อยนะครับ พี่น้อง มีต้มมีหยังมาอีกเรื่อยๆเนาะครับเนาะผัก ครับหลังจาก กินข้าวแล้วนะครับ จะเดินทางนะครับปลายทางอยู่จังหวัดหนองคายนะครับ วัดหลวงพ่อพระใส นะครับ ไปกราบไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าในช่วงวันหยุดเนาะครับเนาะก็เลยสิพาพี่น้อง
แก้วแม่อีกเด้อ
FC เฮาครับ เดินทาง ออกทำบุญเดินสายก่อน ครับสำหรับแนวทางก็คือมื้ออื่นนะครับ พี่น้องจังค่อยสิลงถ้ามีที่เด็ดจังไดก็มื้อนี้ก็จะ ลงสู่พี่สู่น้องเฮาชมไปนำกันคือเก่านะครับ ปลาต้มอันนี้มันต้มขมบ่พ่อแต้มเนี่ย
เออลาบผมต้มแซ่บ
เอาคันเพิ่นให้กินฟรีสิโฆษณาให้อยู่ว่าร้านนี้หยัง <laughs> คันเพิ่นให้กินฟรีสิโฆษณาให้อยู่แต่เจ้าของร้าน <laughs>
เอา
เอามากินข้าวมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง FC ครับ
มันก็ขึ้นเพลงปกติมันไม่เพลงดิ
ขออนุญาตกินข้าวซะก่อนนะครับเนาะ
เนี่ยให้ดีแล้วบ่เปิด
ตอนเช้า
ตั้งใจ
เอานี่เด้อพี่น้อง FC เจ้าของร้านเพิ่นนะครับเพิ่นมาแล้วเจ้าของร้านเพิ่นว่า ขันโฆษณาร้านให้เพิ่นจังค่อยสิให้กินฟรีนะครับ ก็เลยสิ กินฟรีเด้อมื้อนี้บ่ได้เสียเงินครับมาเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงดอกเพิ่นว่า
เขาพุ่นนะ
ข้าวเหนียว
ที่บอกว่าพายมัน
เจ้าของร้านก็ใจดีครับพี่น้อง FC ครับเจ้าของร้านเพิ่น
แตงออกแม่
เอา มากินข้าวนำกันสักวันพี่น้องนะครับจังค่อยเดินทางต่อครับ
จุ
ถึงแล้วพี่น้อง FC วัดโพชัยนะครับ อารามหลวง นี่วัดหลวงพ่อพระไสยครับพี่น้อง
ออกหัวมือ
ว่าตอนนั้นมาวัดอัน หลวงพ่อพระไสยว่าลูกมานำอยู่วะ บ่ได้มาบ่
โอ้ครั้งแรกในชีวิตนะครับเพิ่งจะมาเห็น ถือว่าเป็นบุญนะครับ พี่น้องผู้ใดบ่เคยมาครับ
บอกว่ามี
เดี๋ยวแอดจะพาเขาไป
เขาปิดแม่เขาสร้าง
กราบไหว้
ลืม
นำกันนะครับ
ว่านี่ไปจอดนี่ให้นี่
เขาสร้างตึก
แล้วก็จอดแถวนี้ก็ได้แถวนี้ก็ได้
ต้องขึ้นไปหมด
เออเอายางไปก็ได้จอดนี่ก็ได้นี่
มันอย่างนี้
โอ้แม่นที่กี้เขาเลี้ยวซอยนั้นมันดีนั่น
มาขึ้นไปจอดเข้าไหม แดดดิ
ไปพี่น้อง FC มาฮอดมาถึงแล้วนะครับเนาะ ครับสิพาเขาไปกราบนมัสการ กราบไหว้หลวงพ่อพระไสยครับพี่น้อง <coughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตของแอดนะครับ ที่ ได้มากราบไหว้ มื้อนี้ก็สาธุไปนำกันเด้อพี่น้อง FC ครับสาธุไปนำกันผู้ใด ที่ยังพันนี่เคยมา กราบไหว้นะครับก็ สาธุไปนำกันเด้อพี่น้อง FC ครับให้โชคมันๆอธิษฐานเอานะครับ ผม สิ่งใดดี สิ่งใดงามนะครับ พี่น้องเฮาก็อธิษฐานเอานะครับ โอ้งามเด้อพี่น้องครับ ครับผมมาแล้วก็อธิษฐานเอานะครับเดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องเข้า ครับ เอาท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องนะครับชมบรรยากาศนะครับ เจริญหูเจริญตานำนะครับ โอ้ ครับสมชื่อว่าเป็นมือวันหยุดกับเป็นมือ วันคนออกทำบุญนะครับ พี่น้อง แล้วก็ในเชิงท่องเที่ยวนำนะครับ ต่างคนก็ต่างเดินทางมากราบไหว้องค์ปู่นะครับ หลวงพ่อพระไสยนะครับ ไปขึ้นไปไหว้ก่อน
จะไปไหน
<coughs>
ที่มาหมดก็หมดก็เปียกคือเอากล้องมา
บ่
อาจารย์เส้นได้ดี
ครับ
ต้นโพธิ์ทองของแท้ใช่ซี่ว่าเบิ่งดู
ป๊าดมาขวาต้นโพธิ์ทองของแท้พี่น้องนี่
บ่ได้รูปน้ำได้รุ่นนี้
อันนี้อยู่ในโบสถ์มันบ่เพิ่นเอิ้นโบสถ์หรือวิหารเนี่ย
ครับ โพเงินความได้เห็นบ่ เป็นวิหาร
วิหารเนาะ เอาเว้า เรียกง่ายๆเนาะครับเนาะเพราะว่าถ้าแอดเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮานะครับ
โพเงินโพทองเห็นบ่
ของแท้เลยพี่น้องซี่นี่คือต้นโพธิ์ทองแท้เลยนะครับ มีฮอดต้นเงิน ย่อยยำยางอยู่พี่น้อง ครับมื้อนี้แอดก็จะทำบุญอยู่นี่คือกันนะครับ โอ้สวยงามนะครับพี่น้อง อิ่มหูอิ่มตาอิ่มบุญนะครับ เข้ามาด้านในนะครับก็มากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อพระไสยนะครับเนาะ ครับเราก็จะได้ <coughs> บุญไปนำกันนะครับพี่น้อง โอ้สวยงามเลยพี่น้องซี่ สวยงามอย่างมากเลย อยากเด้อปู่ลูกหลานขออนุญาต เก็บบรรยากาศ ฝากพี่น้อง FC ทั่วโลก แอดขออนุญาต กราบไหว้หลวงพ่อพระไสยสักก่อนนะครับพี่น้อง FC กับสาธุไปนำกันเด้อพี่น้องนะครับ ครับพี่น้อง FC ครับก็มาทำบุญนะครับเนาะวัดโพชัยอารามหลวงนะครับ ก็ได้ถวายปัจจัยจำนวน100 บาท เพื่อซื้อที่ดินนะครับถวายวัดจำนวน2 ตารางวาครับพี่น้อง FC นี่คือเป็นการทำบุญ ฝากพี่ต้นน้องเพื่อพี่น้อง FC เฮานะครับเนาะครับทานหน่อย ทานหลายก็เป็นบุญคือเก่านะครับพี่น้อง FC ครับ สาธุเด้อครับ เฮ็ดบุญแล้วก็ให้ มีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามา ในชีวิตแล้วก็เพื่อพี่น้อง FC นำนะครับผม ครับ ครับ ครับเล่มที่11674นะครับ เล่มที่11674นะครับ นี่ก็ number ครับมี6ตัวด้วยพี่น้องที่583689นะครับ583689ครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นเสี่ยงหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้อง FC ครับ ครับพี่น้อง FC ครับนี่คือ คาถาบูชาเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ คาถาบูชา หลวงพ่อพระไสยนะครับ ครับตั้งนะโม3จบนะครับพี่น้อง FC แล้วก็ อรหังพุทโธโธครับพี่น้องก็ แคปเอานะครับเนาะแล้วก็อธิษฐานเอานะครับพี่น้อง แอดก็จะขออนุญาต กราบไหว้ หลวงพ่อสักวันนะครับก็สิเสี่ยงเซียมซีนะครับมาฝากที่ตอนน้องเฮานำนะครับ ครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภฝากที่ตอนน้องเฮานะครับเนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าคาตั้งกล้องแอดบ่ได้เอามานะครับอยู่ในรถเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC ครับแอดเสี่ยง เซียมซีนะครับได้เลข26ได้อพี่น้อง FC ครับเพราะว่าแอดอธิษฐานเอา <coughs> เน้นๆหนักๆก็คือ <coughs> งวดประจำวันที่1เมษายนนะครับ2568ครับเพราะว่าแอดอธิษฐาน เอา เป็นเลขรัฐบาลไทยครับพี่น้อง FC ครับได้26นะครับพี่น้อง กลับหัวนะครับเป็น2992นำเนาะครับเนาะ นี่คือ อาจจะบ่ชัดเจนแต่ว่าแอดเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าไม้เสี่ยงเซียมซีรู้สึกว่าจะ สีจะลอกออกจักหน่อยนะครับแต่ว่าก็เห็นเป็นเลข2กับเลข6อยู่นะครับเนาะ ครับถือว่าฝากพี่ต้อนน้องเฮาสำหรับโชคลาภ ภายใน การเดินสายของแอดมื้อนี้ออกทำบุญมื้อนี้เนาะครับเนาะปลายทางจังหวัดหนองคายนะครับวัดหลวงพ่อพระไสยนะครับ ครับวัดโพชัยนะครับพี่น้องที่อารามหลวงนะครับเนาะ เอานับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามา ในชีวิตของแอดนะครับบ่ว่าที่เป็นการ เฮ็ดช่อง YouTube นะครับปล่อยเลขแนวทางก็ให้แม่นให้ปังเพราะว่าแอดอธิษฐานขอ บารมีปู่ หลวงพ่อพระไสยเนาะครับเนาะให้ปกปักรักษาเฮ็ด YouTube ก็ให้โด่งให้ดังไปทางหน้าว่างตัวเลขแนวทางก็ให้แม่นให้ปังไปทางหน้า เพื่อพี่น้อง FC ทั่วโลกเฮานะครับเนาะ ครับก็อย่าลืม <coughs> พี่น้อง ครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ26เนาะครับเนาะ26นะครับ29ก็ได้นะครับ ครับ26กับ29นะครับพี่น้อง FC มีอยู่แค่นี้ครับฝากพี่ตอนน้องเฮาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ